ธรรมกถาครั้งที่สิบเอ็ด สรุปปฏิบัติโดยลำพัง การแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติทางจิตใจ มุ่งให้ฟังน้อมเข้ามากำหนดดูที่ตน เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะก็แสดงที่ตน เมื่อกำหนดให้เห็นความจริงที่ตนก็จะเห็นธรรมะ วิธีปฏิบัตินั้นได้กล่าวแล้วมาแล้วว่ามุ่งให้จิตสงบตั้งมั่นอย่างหนึ่ง ให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงอีกอย่างหนึ่ง การทำจิตให้สงบตั้งมั่น ได้แสดงวิธีมาโดยลำดับ ส่วนการอบรมปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง ยังไม่ได้แสดงว่าให้รู้แจ้งเห็นจริงอย่างไรบทธรรมะที่จะแสดงต่อไปนี้ เป็นบทเริ่มปฏิบัติทางวิปัสสนาให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง แต่ก่อนที่จะได้กล่าวถึงบทวิปัสสนาจะได้กล่าวสรุปเป็นเบื้องต้นก่อน การน้อมจิตเข้ามากำหนดดูที่ตน มุ่งให้จิตสงบตั้งมั่นนั้นคือ มุ่งกำหนดดูลมหายใจเข้าออก กำหนดดูที่จิตดังกล่าวนั้น ในการปฏิบัติก็ทำก็ให้ทำสัพพัญญะความรู้ตัวในอิริยาบถที่นั่งอยู่เป็นต้น และตรวจดูอาการ สามสิบสอง หรือ สามสิบสอง สรุปลงเป็นธาตุ เมื่อธาตุคุมอยู่ก็ยังมีชีวิต เมื่อธาตุแตกแยกก็สิ้นชีวิต กายอันนี้ก็กลายเป็นศพซึ่งเปื่อยเน่าไปโดยลำดับ จนเหลือแต่อัฐิคือกระดูกในที่สุดกระดูกนั้นก็ผุป่นไปหมด แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่กายอันนี้ก็ยังรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ หรือเรียกว่าเวทนา เวทนาก็มีเครื่องล่อข้างนอกบ้างหรือว่าเกิดจากการปฏิบัติบ้าง ก็ให้กำหนดรู้ ไม่ใช่เพียงเวทนาเท่านั้น ยังแล่นไปถึงจิต คือเมื่อเป็นสุขเวทนาก็ทำให้จิตประกอบด้วยความยินดี เมื่อเป็นทุกขเวทนาก็ทำให้จิตประกอบด้วยความยินร้าย เมื่อเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ทำให้จิตประกอบด้วยความหลงติดอยู่ เวทนาจึงเล่นถึงจิต ก็ต้องกำหนดดูจิต อันตรายของการปฏิบัติให้จิตตั้งมั่น สงบเป็นสมาธิไม่ได้นั้น ก็คือนิวรณ์ สมาธิจะไม่เกิด หรือสมาธิเกิดบ้างแต่ไม่เจริญก้าวหน้าก็เพราะนิวรณ์ คือความชอบที่เรียกว่ากามฉันทะ ความชังที่เรียกว่าพยาบาท ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มที่เรียกว่าถินทิ ถินนมิทธะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจที่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ ความลังสงสัยลังเลที่เรียกว่าวิจิกิจฉา มูลของนิวรณ์ก็คือความกังวลต่างๆข้างนอกที่ยังสลัดออกไปไม่ได้ หรือเวทนานั่นเอง เมื่อเป็นสุขเวทนาที่เกิดจากเครื่องล่อข้างนอก ก็แล่นไปถึงจิต ทำให้เกิดความชอบขึ้น จิตก็ส่ายออกไปในอารมณ์ที่ชอบข้างนอก ก็เสียสมาธิ เมื่อเกิดทุกขเวทนาก็แล่นไปถึงจิต จิตก็เกิดความชัง จิตก็ส่ายไปกับความชัง ก็เสียสมาธิ เมื่อเกิดเวทนาที่เป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุขก็แล่นไปถึงจิต จิตก็เกิดความง่วงขึ้นบ้าง เกิดความฟุ้งซ่านขึ้นบ้าง เกิดความลังเลขึ้นบ้าง ก็ทำให้เสียสมาธิ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยกำหนดดูนิวรณ์ เมื่อเกิดนิวรณ์อันใดก็ขึ้นก็จะต้องกำหนดให้รู้ ฉะนั้นในการปฏิบัติเบื้องต้นนั้น จึงต้องคอยตรวจคอยป้องกัน คอยต่อสู้กับอุปสรรคของสมาธิต่างๆอยู่เสมอ จิตก็ยังเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่ได้ แต่ว่าการตรวจดูดังกล่าวนี้ก็เหมือนเป็นการที่ตรวจดูเคหสถานบ้านเรือนของตนให้ทั่วถึง ยังดีกว่าการปล่อยใจให้เที่ยวออกไปข้างนอก เพราะการ เพราะเป็นการที่ดูในตนเอง และในขั้นปฏิบัติก็นี้ก็จะต้องใช้ความคิดแซงคือ ความกำหนดอยู่ในอานาปานสตินั้นอย่างหนึ่ง ตรวจในเวทนาในจิตและในนิวรณ์ที่ปรากฏขึ้นอีกส่วนหนึ่ง ความคิดความกำหนดมีจึงมีสองอย่าง ตรวจดูจิตใจโดยกระแสปกติก็มักจะเป็นดังนี้ ดังนั้น เมื่อมุ่งกำหนดให้อยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็มักจะเกิดความ จะเกิดความคิดแซง ไปที่โน่นที่นี่ในการปฏิบัตินั้นเบื้องต้น ก็ต้องอาศัยความคิดแซงนี้เหมือนกัน แต่ให้ความคิดแซงอยู่ภายใน เช่นการนับ หรือการหรือกำหนดพุทโธไปกับลม เหมือนอย่างเป็นการตรวจเพื่อระวังระวัย ไม่ให้อันตรายของสมาธิที่ต้องการนั้นเกิดขึ้น เมื่อได้กำหนดอยู่จนอันตรายของสมาธิไม่เกิดขึ้น การกำหนดในอานาปานสติก็ จะแน่วแน่ขึ้น วิธีปฏิบัติให้ถึงอานาอัปปนาสมาธิ ในชั้นนี้วิธีปฏิบัติต้องอาศัยวิตก ความตรึก ต้องอาศัยวิจารความตรอง แต่ไม่ใช่ความ หมายความว่าตรึกตรองอย่างที่ พูด หมายถึงกัน วิตกความตรึก หมายถึงการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของสมาธิเช่นเมื่อ กำหนด ลมหายใจเข้าออกก็ยกจิตให้มากำหนดที่ลม หายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็ให้รู้ การยกจิตมากำหนดอยู่ที่อารมณ์ของสมาธินี้เรียกว่าวิตก เปรียบเสมือน อย่างการที่ตีตีระฆังขึ้นครั้งแรก วิจารความตรองนั้นคือ การพยุงจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับอารมณ์ของสมาธิไม่ให้หลุดไปจากอารมณ์ของสมาธินั้น เหมือนอย่างเสียงระฆังเสียงครางของระฆัง เนื่องไปจาก การตีระฆังทีแรกในชั้น ปฏิบัติจิตมักจะหลุด ออกไปจากอารมณ์ของสมาธิบ่อยๆ ก็ต้องมีสตินำเข้ามาสู่อารมณ์ของสมาธิและคอย พยุงให้แน่วแน่ไปในอารมณ์ของสมาธิ ฉะนั้นจึงต้องอาศัยวิตก อาศัยวิจารดังกล่าว นี้เรื่อยไปจนกว่าจะแน่วแน่ขึ้น ก็จะเกิดปิติขึ้น คือความอิ่มใจ อิ่มกายปรากฏเป็นความซาบซ่าน กายซาบซ่านใจ แต่ก็ไม่ให้ฟุ้งไปกับปิติ ต้องคอยกำหนดให้แน่วแน่อยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ก็จะเกิดความสุข คือความสบายกายกายสบายใจ ซึ่ง ละเอียดกว่าปิติ เมื่อ เกิด สุขคือความสบายกายสบายใจขึ้น จิต ก็จะตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวอัน เรียกว่าเอกคตา ปราศจากอารมณ์แทรกแซง ซึ่งเกิดจากวิเวกคือความสงบสงัด เมื่อจิตดำเนิน ถึงขั้นนี้สมาธิจึงจะเรียกว่าเป็น อัปปนาสมาธิขั้นแรก คือสมาธิที่แน่วแน่ ถ้าสมาธิยังไม่ถึงขั้นนี้ก็ยังเป็นอุปจารสมาธิ คือเป็นสมาธิที่เฉียดฉะนั้นในอัปปนาสมาธิชั้นแรก นี้จะจึงต้องมีวิตก การยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิจารการที่พยุงจิต ให้อยู่กับอารมณ์ของสมาธิปิติความอิ่มเอิบใจ เอิบกาย อิ่มเอิบใจสุข ความสบายกายสบายใจเอกคตา ความมีอารมณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียว แน่วแน่เป็นอันว่าได้ประสบผลของสมาธิคือความสุข ในการปฏิบัติเบื้องต้นเมื่อยังไม่ได้ปิติไม่ได้สุข จิตก็เป็นสมาธิแน่วแน่ไม่ได้และยัง ไม่ได้รับรสของสมาธิเมื่อ ในเมื่อได้ปิติได้สุข จึงจะทำให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ได้ และเรียกว่าได้ รับรสของสมาธิเมื่อได้รับรสของสมาธิบ้างแล้ว จึงจะเห็นประโยชน์ของสมาธิถ้ายังไม่ได้รับรสของสมาธิก็ยังไม่ได้ เห็นประโยชน์ของสมาธินึก ดูถึงในทางโลกเช่นการดูหนังดูละครหรือการกระทำอะไร ก็ต้องมีปิติมีสุขอยู่ในสิ่งนั้น จึงจะสามารถอยู่ดูอยู่ได้หรือทำอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีปิติไม่มีสุขอยู่ในสิ่งนั้นก็ดูอยู่ ไม่ได้ทำอยู่ไม่ได้ ในการปฏิบัติธรรมะก็เหมือนกันถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีผลคือไม่ได้รับปิติไม่ได้รับสุข ก็ปฏิบัติไม่ได้เมื่อไม่ได้ปิติได้สุข จึงจะทำให้ เมื่อได้ปิติได้สุขจึงจะทำให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ ปฏิบัติสืบ ไปได้แต่ว่าปิติสุขในการปฏิบัติสมาธินี้สงบละเอียดปราณีตกว่าปิติสุขในทางอื่นทำให้จิตมีความสุขมีความ เย็นยิ่งกว่าแต่ก่อนที่จะจะได้ปิติสุขได้สุขก็ต้องพยายามใช้วิตกวิจาร คือคอยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของสมาธิคอยพยุงจิตให้ดำเนินไปในทางของสมาธิโดยไม่หยุด ด้วยการพยายามทำ ติดต่อกันไปเสมอเช่นเมื่อกำหนดว่า จะทำในเวลาที่ก่อนนอนสักครู่หนึ่ง หรือในเวลาเช้าตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆสักครู่หนึ่งก็พยายามทำให้ติดต่อกันไปทุกวัน แล้วจะรู้สึกว่าบังคับจิตได้ง่ายเข้า และเมื่อจิตเข้าที่สมควรแล้วก็จะได้ผลคือได้ปิติและได้สุขและเมื่อได้ปิติและได้สุขก็จะเกิด ได้สมาธิจิตขั้นแรกเรียก อันเรียกว่าเอกคตา คือความที่จิตแน่วแน่เป็นอันเดียว คราวนี้เมื่อจิตแน่วแน่เป็นอันเดียวยิ่งขึ้นแล้ว วิตกวิจารก็ไม่ต้องใช้คือไม่ต้อง คอยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของสมาธิไม่ต้องคอยพยุงจิต ให้ดำเนินไปในอารมณ์ของสมาธิเพราะว่าจิต ได้อยู่กับตัวพอสมควรแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้วิตกวิจารก็พ้นหน้าที่ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะ วิตกวิจาร มีแต่ปิติสุขและเอกคตาคือความที่จิตตั้งมั่นแน่วแน่เป็นอันเดียว แต่ว่าเมื่อยังมีปิติคือความอิ่ม เอิบซาบซ่านกายใจอยู่จิตก็ยังซู่ซ่าอยู่เมื่อจิตละเอียดยิ่งขึ้น ปิติก็พ้นหน้าที่ไป มีแต่ความรู้สึกเป็นสุขและมีความความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว เมื่อจิตละเอียดขึ้นไป อีกความรู้สึกเป็นสุขนั้นก็พ้นหน้าที่ไป คงมีแต่ความที่จิตตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียวและมีความรู้สึกเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขที่เรียกว่า อุเบกขาจิต ก็ตั้งมั่นแน่วแน่อย่างเต็มที่ในขั้นนี้ชื่อว่าเป็นสมาธิขั้นสูง แต่ไม่จำเป็นจะต้องถึงสมาธิชั้นนี้ก็ได้เพียงแต่ปฏิบัติจนถึง มีแต่ ชั้นวิตกวิจารปิติสุขและเอกคตาก็ยังได้ชื่อ ว่าได้ทำจิตให้เป็นสมาธิได้พอสมควร เมื่อเป็นเช่นนี้จะยับยั้งอยู่กับสมาธิจิตนั้นตลอดเวลาที่ต้องการก็ได้ ความสงบได้ความสุขอยู่ตลอดเวลานั้นแต่ว่า ครั้งออกจากสมาธิแล้วจะ ก็จะต้องประสบกับอารมณ์ต่างๆก็จะต้องวุ่นวายไปกับอารมณ์นั้นๆต่อไปอีก ต่อมาเมื่อ มาพักจิตไว้ในสมาธิจึงจะเกิดความสงบ หน้าที่ของสมาธิก็มีเพียงทำให้ ทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นที่พักให้จิตอยู่เป็นสุข ในขณะ ที่อยู่ในสมาธินั้นหน้าที่ของสมาธิก็เพียงเท่านี้ แต่ว่าในทางพุทธศาสนามุ่งให้อารมณ์วิปัสสนา มุ่งให้อบรมวิปัสสนา คือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงสืบไป เริ่มวิปัสสนาการอบรมวิปัสสนาก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ ให้จิตเป็นสมาธิก่อน ถ้าจิตยังไม่เป็นสมาธิจะอบรมให้เกิดปัญญาก็เป็นเรื่อง การยาก เพราะฉะนั้นจึงสมควรอบรมจิตให้เป็นสมาธิก่อนด้วยวิธีที่พุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ดังที่ได้อธิบายมาโดยลำดับนั้น และเมื่อได้ สมาธิจิตพอสมควรแล้วก็น้อมจิต ที่เป็นสมาธินั้นมา พิจารณาดูตนเองคือดูที่ ตัวเรามาดูว่าตัวเรานี้ ที่นั่งอยู่นี้มีชื่อนั้น มีชื่อนี้อันเป็นสมบัติบัญญัติแต่ละคน ค้นหาดูว่าที่ชื่อเรานั้นอยู่ที่ไหน เพราะที่เข้าใจว่าเรานั้นเป็นความเข้าใจรวมๆรวมกันอยู่เป็นก้อนเป็นกลุ่มเบื้องต้นแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบภายในเขต นี้แหละที่เข้าใจว่าเป็นเราค้นหาลงไปอยู่ที่เราอยู่ที่ไหน เริ่มข้อว่าด้วยขันธ์ในชั้นนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้แยกลงไปเป็นกองรูป คือรูปกายทั้งหมดที่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศ ประกอบด้วยประสาทต่างๆสำหรับที่จะให้เกิดความรู้สึกต่างๆนี้เอาไว้เสียกองหนึ่งเรียกว่ากองรูป คราวนี้ตรวจดูกองเวทนา คือความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์หรือเป็นสุข หรือไม่ทุกข์ไม่สุขเป็นกลางๆ ดังเช่น ความรู้สึกสบายกายสบายใจ ความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือความรู้สึกเป็นกลางๆ นี้ยกเอาไว้เสียกองหนึ่ง เรียกว่ากองเวทนา ตรวจดูกองสัญญาคือความจำ จำโน่น จำนี่ จำชื่อ จำเสียงของตนได้ จำสิ่งนั้น จำสิ่งนี้ได้ เอาไว้เสียกองหนึ่งเรียกว่ากองสัญญา ตรวจดูกองความคิด คือความคิดนึกถึงเรื่องนั้นนึกถึงเรื่องนี้ นี้เป็นกองสังขาร ยกเอาไว้เสีย กองหนึ่ง ตรวจดูกองวิญญาณ คือความรู้สึกต่างๆที่รู้สึกอยู่ทางประสาทตา ประสาทหู ประสาทจมูก ประสาทลิ้น ประสาทกาย ตลอดถึงจนถึงมนะ คือใจที่รู้เรื่องต่างๆอยู่ นี้ยกไว้เสียกองหนึ่งเรียกว่ากองวิญญาณ กองรูปนี้ส่วนหนึ่ง กองเวทนานี้ส่วนหนึ่ง กองสังขาร คือความคิดนี้ส่วนหนึ่ง กองความรู้สึกนี้ส่วนหนึ่ง หรือจะเรียกว่ายกเอารูปไว้กองหนึ่ง เวทนาไว้กองหนึ่ง สัญญาไว้กองหนึ่ง สังขารคือความคิดไว้กองหนึ่ง วิญญาณ คือความรู้สึกต่างๆไว้กองหนึ่ง ที่เรียกว่าเราหรือตัวเรานี้ ก็ประกอบด้วยกองต่างๆเหล่านี้รวมกันเข้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอันเดียว แต่ว่าเมื่อแยกออกก็แยกออกได้เป็นส่วนๆ นี้เป็นการเริ่มต้นวิปัสสนา ซึ่งจะต้องกำหนดดูให้รู้จากลักษณะหน้าตาของกองรูปว่าเป็นอย่างไร กองเวทนาว่าเป็นอย่างไร กองสัญญาว่าเป็นอย่างไร กองสังขารว่าเป็นอย่างไร กองวิญญาณว่าเป็นอย่างไร ให้เห็นหน้าตา เห็นลักษณะให้แจ่มชัดก่อน